เพจดังเผย แบงค์เลสเตอร์ ถูกทำเป็น Human Zoo ของอินฟลูเอนเซอร์สายล่าง โดนแกล้งสารพัด โลกออนไลน์ต่างก็ร่วมไว้อาลัยกับแบงค์เลสเตอร์เสียชีวิต อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง แรปเปอร์ขายพวงมาลัยที่ถูกจ้างมาดื่มเหล้าให้หมดแบนในเวลาอันรวดเร็วเพื่อแลกกับเงิน 30,000 บาท จนกระทั่งเสียชีวิต เมื่อเวลาตี 3.40 น.ที่ผ่านมา โดยได้จากไปในวัยเพียง 21 ปี ล่าสุดวันที่ 26 ธันวาคม เพจ Facebook ปลั๊กไทย บาย มหาชนี ได้เผยเรื่องราวชีวิตของแบงค์เลสเตอร์ พร้อมกับสะท้อนประเด็นที่น้องถูกทำเป็น Human Zoo ของอินฟลูเอนเซอร์สายล่าง ในการทำคอนเทนต์แกล้งสารพัด ก่อนที่จะเสียชีวิตจากภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษ หลังจากถูกจ้างให้ดื่มเหล้าจนหมด แบนเพื่อแลกกับเงิน 30,000 บาท โดยได้ระบุว่าใครที่ไม่รู้จักแบงค์เลสเตอร์ เริ่มแรกเลยคือขายพวงมาลัยอยู่ตลาดเลียบด่วน ตั้งแต่เป็นนักเรียน แล้วน้องก็ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋ออยู่แล้ว มาขายพวงมาลัยช่วยยาย เพราะครอบครัวน้องไม่สมบูรณ์ ได้เงินมาก็เอาไปให้ยายหมด มีความฝันอยากเป็นแรปเปอร์ ชอบแรปเปอร์ ชอบเต้น แล้วคนมาซื้อพวงมาลัยก็ชอบ เลยชอบให้น้องโชว์แลกกับทิปเล็กๆน้อยๆ แล้วช่วงนั้นพวกวิดีโอคลิปเริ่มเป็นกระแส คนก็ถ่ายวิดีโอแบงค์ลงโซเชียล จนคนรู้จักแบงค์เลสเตอร์กันเยอะ น้องมันก็คิดว่าตัวเองดังแล้วอะไรงี้ วันก่อนยังถ่าย TikTok เจอคลิปเก่าที่แบงค์เลสเตอร์พูดให้สัมภาษณ์นั่นนี่ เรื่องที่จะไปถ่ายละครถ่ายหนัง หรือว่าโกอินเตอร์แรปเปอร์กับมิลลี่อยู่เลย ถามว่าตอนที่ฟังก็รู้อยู่แล้วว่าพูดไปเรื่อย ผมก็ยิ้มยิ้มนะ มองออกแต่แรกว่าน้องเขาไม่ค่อยปกติ จนพอพูดไปเรื่อยเยอะๆคนจับได้ก็ออกมาขอโทษ หลังจากขอโทษก็ยังมีโม้บ้างนิดหน่อย แต่ก็ลดลงไปเยอะ แล้วก็เลิกโม้ละ บอกว่าจะปรับปรุงตัวไม่เป็นเด็กขี้โกหก จนกลุ่มพวกอินฟลูเอนเซอร์สายล่างจับแบงค์มาเล่นที่เขาเรียกว่า Human Zoo ปะ แกล้งทุกอย่าง แล้วก็อ้างว่าช่วยน้องมัน น้องมันได้เงิน ซึ่งในความเป็นแบงค์น้องมันอยากเข้าวงการอินฟลูอยู่แล้ว ก็อยากเกาะพี่คนดังอื่นๆไป แต่ก็ไม่รู้จะดังยังไงนอกจากแรปไปเรื่อย หรือทำท่าเต้นคอโยกๆ แล้วหลังจากนั้นพวกอินฟลูดังๆสายล่าง มันดันมองน้องเป็น Human Zoo ใช้ข้ออ้างว่าจะพาน้องมันดังในทางนี้ แล้วก็ให้ตังค์มันไม่ให้มางานฟรี คอนเทนต์ส่วนใหญ่ระยะหลังเลยกลายเป็นว่าแบงค์เลสเตอร์โดนแกล้ง ชอบให้ไปต่อยมวยกับคนไม่เต็มกับคนอื่นๆ น้องมันก็ใส่ชุด ด้วยความที่น้องมันแรงเยอะเลยไปต่อยพวก Fight Club จริงๆ น้องมันทำได้ดีนะ เพราะใส่สุดและแรงเยอะจริง หลังจากนั้นก็โดนแกล้งสกปรกสกปรก โดนเผาขนเพชรบ้าง ถอดกางเกงบ้าง ไปถ่ายคลิปตอนแก้ผ้าอาบน้ำบ้าง ให้กินของสกปรกบ้าง พ่นถุยน้ำลายใส่ แม้กระทั่งให้กินเจลหล่อลื่นก็มี หลายคลิปคือมีเลือดตกยางออกจริงๆ คอนเทนต์ช่วงหลังเกือบสุดท้ายจะเห็นแต่น้องมันเมาไม่รู้เมาอะไร นอนพะงาบพะงาบอยู่บ่อยๆ จนน้องมันคิดว่าจะมาทางนี้ บางทีคงคิดว่าตัวเองเก่งแล้วมีคนยุไม่มีคนห้ามเลย น้องมันไม่มีผู้ปกครองที่คอยเตือนมันได้ ญาติมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ คอนเทนต์ระยะหลังเลยจะเป็นกินแอลกอฮอล์เพียวๆเยอะๆติดกันทุกวัน ไป entertain งานคนมีตังคนอื่นๆ จนวันสุดท้ายถูกจ้างให้กินเพียว 30,000 แล้วร่างกายรับแอลกอฮอล์ไม่ไหว เพราะใช้งานหนักมาต่อเนื่อง ก็น็อกแล้วก็เสียชีวิต ทางทีมข่าวก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณแบงค์ด้วยค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ